นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมมาพบกับผมครับในรายการ Master Channel นะครับ เราก็อยู่กับเกม Minecraft 1.6.2 โอเค ก็ไปเล่นกันเลย สร้างโลกใหม่ครับ เอา hardcore เลยดีกว่า ขอเป็น Master Channel ครับผม โอเค สร้างโลกใหม่ไปเลย เราจะไม่ใช้สูตรโกงอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเคครับ ไอ้เหี้ย เกิดที่นี่ตายแล้วไง โอเค ขอฆ่าแป๊บ ขอฆ่าแป๊บ มานี่ เอาเนื้อมา เนื้อวัวมา นี่เลย โอเค ขอตัดต้นไม้ก่อน รีบเกิดมาก็รีบตัดต้นไม้เลยนะฮะ สร้างบ้านอยู่ก่อนที่จะค่ำนะฮะ เล่นโหมด hardcore ซะเลยดิ ก็ขอโทษนะที่ผม craft อะไรไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็เพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว ดูไปก็อย่าว่ากันนะ โอเค 9ชิ้นแล้ว 9ชิ้นแล้ว 11ชิ้นแล้วนะครับผม หมูไม่ถึงว่ะ ยังมีอีกเหรอ เอ้า วางผิด สูงชิบหายเลยสัตว์ แต่ก็ต้องทนเอานะครับผม เรียบร้อยหมดแล้ว โอเคครับ ทั้งหมดได้ 16 ชิ้นนะ เราไปหาแกะกันดีกว่า เราได้มา2อันเนาะ คนอิ่มอยู่ ไม่ต้องวิ่งมากหรอก อยู่ไหนเจ้า ผมนึกออกแล้ว ผมจะสร้างบ้านตรงไหนดี แถวนี้เลย ค่อยมีน้ำใช้ โอเค ขอดูก่อน ตรงไหนดี ตรงนี้ดีป่ะ โอเค ตรงนี้แหละ เดี๋ยวขอ จัดการพื้นที่หน่อยแล้วกัน รอสักครู่นะครับผม โอเค ได้ละ เท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนวันแรกนะ ไม่ต้องเอาใหญ่ขนาดไหนหรอก เท่านี้ก่อน โอเค ไปดูไปได้ ไป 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 แหลกซะงั้น โอเค โอเค ประมาณนี้ละ โอเค ทางเข้าทางเดียว ก็ค่อยๆอัปเดตบ้านไปก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ไปหาล่าเนื้อก่อน แล้วเดี๋ยวเราต้องมีกล่องคราฟใช่ปะ เราก็ต้องเอาไม้มาก่อน โอเค กล่องคราฟครับผม วางจุดนี่เลยแล้วกัน อ้าวเฮียได้ยินเสียง ซอมบี้ ซอมบี้อยู่ไหน อย่าเพิ่งมานะเว้ย ไหนวะ ตะกี้ได้ยินเสียงอยู่เลย อย่านะเว้ย แน่ เฮ้ย หรือว่าอยู่ข้างล่างวะ ลองไปล่าดิ มันบนบอกวะ ก็ได้ยินเสียงแถวนี้วะ ไหนวะ โอเค ไม่มีนะ โอเค ไปกดหนึ่งต่อ พอลงมาในบ้านเมื่อไหร่ไม่ได้ยินเสียงเมื่อนั้นเลย แน่เห็นนะ ไหนวะ เออ สัตว์เอ้ย หลอนเลยกู เออ หัวนี่ทางไงทางนี้ โอเค นี่เลยครับ ที่ขุดดินที่ นี่ โอเค กลัวมันอยู่ข้างใต้บ้านแล้วเนี่ย โอ้ยหิวเลยว่ะ แกะก็ไม่มีสักตัวเลย แน่ เจอแล้วไงครับผมแกะตัวเดียว เอาวะเอาเร็ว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  ดีกว่าไม่มีเว้ยเก็บไว้ก่อนไปได้ยินเสียง แน่สวรรค์ สวรรค์มีจริงนะเนี่ย มีอีกตัวเปล่า แน่ แน่สวรรค์มีจริงครับผม ลงมาเร็วหนู เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเร็ว สวรรค์ประทานมานะครับตกไปตายซะง่ายดีละ เก็บดีครับ นี่เปล่า โห กูพูดทีนี่มาเลยนะ เก็บให้ได้มากที่สุดนะครับผม สัก64ก็พอละ ถามว่าทำไมต้องเอาไป64นะครับ ผมก็ต้องเอาไปเผื่อด้วย พยายามเขาขำว่า ทำไมเห็นมันหายไปก็ต้องเอามาเผื่อ สมมติเราไปน้อยใช่ป่ะเราต้องการ แล้วก็ขี้คร้านมาเก็บอีกใช่ป่ะ เราต้องเอาไปเผื่อด้วย จะถึงไหมเนี่ย มันใกล้แตกแล้วนะ น้ำพุ่งมาไงนี่ถุยนะฮะไม่ใช่แล้ว คืออันนี้ผมที่ขุดผมกำลังจะแตกแล้วนะ ผมว่าด้านนี้ก็คงจะแตกแล้วล่ะ บล็อกสุดท้าย นี่ไง ได้มา60อันวิโทรี ใช้มือได้ป่ะเนี่ย ได้นะรอนานนิดนึง เฮ้ ไม่ได้แฮะ ไม่รู้นะผมไม่ได้เล่นนานละ ขอหน่อยแล้วกัน นี่เปล่า กลับบ้านกันครับผม กลัวข้างบ้านเนี่ยด้านล่างบ้านเราเนี่ยต้องมีดันเจี้ยนแน่นอน ใช่ป่ะ นี่ไง ไม่ได้ยินเสียง ขอกดดูดิ เดี๋ยวขอสร้างอาวุธแป๊บ อาวุธเราต้องทำนี้ป่ะ โอเคได้ดาบมาละ ที่ขุดดินครับต่อไป เอา มาลุยกันเลย เสียงลึกเข้าไปนะครับผม ดูเสียงทางบ้านกู รู้สึกว่าทางนี้จะไม่เจอว่ะ อ๋อ ว่าลืมคราฟนี่ไง คราฟผิด ตรงนี้ดิตรงนี้ ขุดแม่ง สังเกตวิธีหานะครับก็คือ หาจุดที่มันเสียงดังสุด แล้วก็ค่อยเข้าไปนะครับ เฮ้ยแป๊บนึงครับขอปรับแสงซะหน่อย โอเค จุดไหนสัตว์ออกมา อย่าพึ่งดิกูกลัวแล้วอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเข้าทีเดียว เสียวว่ะ เฮ้ยยังไงวะ แม่งใกล้ค่ำแล้วเนี่ย ขาก่อน เตียงนี่ทำไงวะ นี้ป่ะแล้วก็นี้ป่ะ ใช่เปล่า อ๋อไม่ใช่นะ ไม้เปล่า นี่ได้แล้วครับผม ที่นอนกูที่นอนกูตรงไหนดิ ตรงไหนตรงไหนดิตรงไหนดิ โอ้โหจะนอนได้ไหมเนี่ย วางวาง ขอนอนสักครู่ครับ โอเคตื่นขึ้นมาแล้วเย้ ก็ไป อาวุธพร้อมป่ะโอเค ไหนวะอย่าออกมานะเว้ย โอ้ creeper ไอสัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวกูลืม craft ของนี่หว่า กลับไป craft แป๊บ แม่งสัตว์ไม่มีฐานไอ้เหี้ย สอง ใส่ผิดเปล่าวะ เออ ต้องแบบนี้ โอเค ล่าแม่งเลย มาดิ ไม่เอา ไม่เอา กูกลัว กลัว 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 เฮ้ย ถ่านนั่น เฮ้ย โห เอาไงดีวะ เอาลองดูวะ มาดิ มา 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 หนู มา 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 อย่าระเบิดนะ อย่าระเบิดนะ อีกกี่ทีเนี่ยถึงจะตาย ไอสัตว์ตายให้กูสักที โอเค ตายแล้ว เฮ้ย เอา มันไม่มีของให้กูเก็บเลยเหรอ โอ้ยสัตว์ ของจะน่ากลัว เก็บครับ เก็บถ่าน เย็ด ถ่านเต็มเลย ไปเร็ว ไปเร็ว เก็บถ่าน เก็บถ่านแป๊บ ได้ถ่าน 9 ก้อนแล้ว 10 ก้อน 11 ก้อนแล้วนะครับ เอ้ย ได้เยอะเลย 13 ก้อนแล้วครับ นี่เปล่า ไม่บอกว่าหมดแค่นี้อ่ะ โอ้ น้อยว่ะ เออ ไม่น้อยจริงๆว่ะ ว่า มีให้แค่เท่านี้เหรอ มีเพียงแค่เท่านี้ อ้าว ถุย หมดมีอะไรเปล่า เจอเหล็กนี่บุญหัวเลยเนี่ย โอเค เราได้มาเท่าไหร่ละ 45 แล้ว เย้เฮ้เฮ้ โอเค ดูกันได้เท่าไหร่ละ ได้ 56 แล้ว 57 58 59 60 62 63 64 63 โอเค ครบ 64 อันนะครับผม อ้าว แถมมันให้กูด้วย ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ ไม่มีแรงจะวิ่งแล้วเนี่ย เนื้อ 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 เนื้ออยู่ไหน ไอ้เหี้ย เนื้อก็ลืมเอามาอีก ชิบหาย กลับไปทันเหมือนเดิมอะ โอเค เนื้อ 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 ขอหม่ำก่อนแล้วกัน ไอ้เหี้ยวยังได้ยินเสียงเลย สัตว์เอ้ย โอเค เราไปตัดไม้ทำลายป่าดีกว่า ให้เดี๋ยวดิ โอเค เอานี่เก็บอันนี้เข้ามาแทน โอเค เดี๋ยวนะ ว่าแม่งรกว่ะ เก็บไปก่อนแล้วกัน ไอ้ถ่านเดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนเลย ครับว่ะ โอเค เราก็เก็บอันนี้ไว้นี่ไว้ นี่ก็ ไม้ไว้แล้วกัน นี่ไปด้วยอันนี้ก็ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ก็ไม่ต้องเก็บเก็บไว้ เก็บไว้ โอเค ยามที่จำเป็นก็นี่จะมีแค่นี้ ไปเราไปตัดต้นไม้กันเลย เย้ เดี๋ยวนะ ตัดได้เยอะกว่านี้ เออ นี่ไง มีเท่านี้เหรอ น้อยมา เออ ได้6อันนึง ได้13อันครับ เพิ่มมา7อัน โอเค โอเคครับ 21อันแล้ว 22โอเคครับ ที่ได้25อันแล้วละ โอเค ขอไปปลูกหน่อยแล้วกัน แถวนี้คงจะมีไก่เปล่า ไก่โอ้นี่ไงครับ เอาไปปลูกบ้านเราดีกว่า เก็บมาซะ ไม่มีไก่ให้กูเหรอ ไก่อ่ะ ไก่ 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 โว้ทะเลทราย ผมย้ายบ้านทางนั้นดีเปล่า แต่กูเจอรังของซอมบี้แล้วเนี่ย ใช่แล้วก็ ไปทำทางนั้นดิ ไม่มีที่ไปทำเหี้ยอะไรเลย ไปไปไปหาไก่ก่อน หาไก่ก่อน หาเดินเล่นก่อนก็ได้เดี๋ยวเพิ่งหา เฮ้ยเดี๋ยวแม่งหลงบ้านนะเนี่ยมาไกลเติบ โอเคจังโอ้โหแกะ กูไม่จำเป็นละไอสัตว์เอ้ย บ้านเราน่าอยู่ตรงแม่น้ำสินะ โอ้โหตก โอ้โห หัวใจกู เพิ่มให้เปล่าเนี่ย โอเค เพิ่มให้แล้ว โอเค กลับบ้านกัน โอ้ลงมาไกลอะ ตรงนั้นไงจุดบ้านเรา ลงอย่างไม่เสียเลือดปั๊บนี่ครับ โอ้โหข้ามบันไดให้กูลงเลย สวัสดีครับ ขอเนื้อหน่อย เย็ด ได้3ชิ้นเลยฮะ โอ้ เย็ด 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 โอ้โห ได้ชิ้นเดียว ไอ้เหี้ย เสียงเพลงดังว่ะ ปิดซะ โอเค เก็บมา เก็บมา ให้ เก็บมา เก็บมา โอเคไปครับของก่อน แน่ ได้ยินเสียงไกลๆเลย เอาหินนี้มาช่วยสร้างบ้านได้นะครับ หรือเอามา ประเดิมอะไรสักอย่างนี้ก็ได้ตกแต่งบ้านเลยก็ได้นะ มันจะสร้างได้เป็นไม้แล้วกัน มันจะไม่สวยว่ะ แล้วผมจะสร้างเป็น บล็อกนี้แล้วกันเนาะ เอ้ยไม่ใช่ดิ หินนะครับ ผมจะสร้างด้วยหินเลย รอนี่โหลดเสร็จ ผมมีเยอะไม่ต้องห่วง อัพเข้าไป อัพเข้าไป โอเคขอเก็บไม้ก่อน เย็ดตกมาอีกแล้ว นะครับ ก็ ในเท่านี้ก็พอใจละ ก็ ไม่มีแล้วล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ท่านนะครับที่รับชมรายการเรามาตลอด นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์คลิปทุกครั้งหลังดูเสร็จด้วยนะครับผม ก็ผม ก็ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับผม